เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ เรียกว่าเป็นบ้านในสวนก็ได้ครับ เป็นสวนสวยๆนะครับ บ้านเดี่ยวนะครับ กึ่งไม้ครับ กึ่งปูนชั้นเดียว ครับหลังนี้มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำครับ 1 ห้องโถง มีชั้นลอยด้วยนะครับ มีห้องครัว พื้นที่จอดรถกว้างขวางครับ บนพื้นที่ 250 ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน 116 ตารางเมตรครับ มีบ่อบัวด้วยภายในตัวบ้านสวยงามเลยทีเดียวนะครับ มีชั้นลอยด้วยครับ ไว้นั่งเล่นทำที่นอนนอนกันได้นะครับตรงนี้ แถมแอร์ให้ด้วยนะครับ 18,000 BTU เลยนะครับ 2 ตัวเลยทีเดียว และก็มีแอร์ 15,000 BTU อีก 1 ตัวครับ ถังเก็บน้ำ 800 ลิตร และปั๊มน้ำ และก็มีปั๊มน้ำรดน้ำต้นไม้ด้วยนะครับ หลังนี้ครับมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟฟรีครับ ฟรีค่าโอน สามารถทำเรื่องกู้ธนาคารได้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เรามา ชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีๆให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ พิกัดที่ดินนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ แปลงนี้ห่างจากโรงพยาบาลเพียงแค่ 27 กิโลเมตรนะครับ ห่างจาก โรงพยาบาลบ้านโป่ง 11 กิโลนะครับ โรงพยาบาลนครปฐม 27 กิโลนะครับ ห่างองค์พระปฐมเจดีย์ 25 กิโล ห่างสถานีตำรวจ 6.5 กิโลครับ ห่างเซเว่น CJ 1.5 กิโลเมตร ห่างกรุงเทพ 75 กิโลนะครับ ห่างมอเตอร์เวย์ 81 กิโล หลังนี้เจ้าของขายในราคา 3,800,000 บาทนะครับ บ้านสวยๆ กับที่ดิน 250 ตารางวานะครับ 250.4 ตารางวาครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับ ทางเราก็เพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ